มา หนูพร้อมที่จะเล่นให้ทุกคนดูแล้วฮะ
ไปครับผม
เรามาเริ่มเกม Resident Evil เฮ้ย
เฮ้ย Resident Evil
เฮ้ย บ้า
เฮ้ย
ไปกันดีฝ่า โอเค
ใช่
จิวไทยภาคไทยทุกคนด้วยนะคะ ขออนุญาตเล่นเกมเลยแล้วกัน มา
ครับผม ก็เหมือนดูหนังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ทำไมซับไตเติล
การแพร่ระบาดครั้งนี้เร็วมากกว่าโรคใดๆในประวัติศาสตร์
ขอให้สลายการชุมนุมเดี๋ยวนี้
อุ้ยเสียงดีมาก
ผู้คนพากันก่อจลาจลไปทั่วทั้งเมือง
เห็นไหมแคทบอกแล้วว่ามันไม่กระป๋อง
เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มกำลังควบคุมการก่อความไม่สงบใน
งานดีจัด
ไฟไหม้ลามไปทั่ว
คืนนี้
มีคนถูกทำร้ายร่างกาย และยังมีพวกโจร
ถูกตีจนสลบหน้าของเขามีแต่แผลเต็มไปหมด
มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วทั้งเมือง
โอ้โคตรเท
ศูนย์ควบคุมโรค่ได้กักกันพื้นที่ภาคกลางตอน
ทางการยัง
เท่จัด
ล่างของอเมริกา
ไม่สามารถแถลง
ความมุ่งมั่น
ขอโทษ
ใจใช่ปะ
ความซื่อสัตย์หลักคุณธรรม
อ่า
ทั้งหมดนี้คือพันธกิจหลักที่เป็นรากฐานสำคัญของอัมเบรล่า
หลักคุณธรรมอย่ามาตอแหล
<laughs>
อัมเบร่าไม่มีหลักคุณธรรมไปทั้งนั้นสวัสดีทุกคนนะคะ เรามาดู Resident Evil ภาคไทยกันค่ะน้อง
คือรากฐาน
อืม
ที่จะนำไปสู่การสร้างอนาคตที่สดใส
ๆมันเพิ่ง launch มาเมื่อวานเลยนะคะ แล้ววันนี้พี่ได้เล่นแล้วดีใจมาก
ของพวกเราทุกคน
ใช่ครับ
มันเป็นอนาคตที่สดใสของพวกเราทุกคนเลยนะคะ
อย่างงั้นเหรอ
สดใสมากไหม อืม
อุ้ยอะไรอะครับ
นี่คือไก่ต้มฮะ
เนื้อวัวนะครับ
อุ้ย
ไม่น่าใช่
ไก่ดุมาก
ใช่ครับ
Resident Evil สาม
Resident Evil สาม
สอง
สามอ๋อเหรอแน่จะจัดอ่ะอุ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะสุดชอบ
โคตรดึง ดึงตึง จริงงานดีมากครับ เข็นให้ไวหน่อยพ่อหนุ่ม
ไม่มี อันนี้พากเอง
เอาไม่ใช่ <laughs> เรามีงานต้องทำ เมื่อกี้บนกล่องเขียนว่า codename Nemesis นะครับ
เย็นเค
อืม Nemesis คืออะไรน้องๆเคยเห็นแหละ
ฉัน ใช่ เนเมซิสก็คือ เป็น
อยู่ใน Dead by ด้วย
สัตว์ตัวเล็กนะคะ ที่อาศัยอยู่ในร่างของ host
นั่นมันแลคตาซิด
อันปรสิต
อ๋อ
ไม่เป็นไร <laughs> คือดือชื่อหลักโคตรเท่อะไม่ต้องอ่านต้องแปลกันอีกต่อไปนะคะ
จริงครับผมกรี๊ดอย่างเดียว
เออหนูตั้งใจมาฟังผลงานของพี่ธนุดันโดยเฉพาะหนูชอบมาก
ใช่
เอาเลยค่ะ แล้วฉันคือจิววาเลนไทน์นะคะวันนี้ฉันจะเดินเสียงเฮี้ยเลยนะ บ้าจริงตกใจหมดเลยอ่ะ ที่นี่มีเสียงอะไรแปลกๆด้วยนะแต่ผมสั้นนะคะ เราคือจิ๋มเออจิววาเลนไทน์นะคะตอนนี้
อุ้ย จิวตด
อ๋อ ว้าว
ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยอะไรหยด
ฮะ อะไรหยดอ่ะ เฮี้ยกำเดาแตก
ประจำเดือนมา
อุ้ยดูเสียงพากย์ดิฮะ
จริง
โอ้ยเสียงก็แบบไทยเขาได้อ่ะคือมันเป็นแบบเสียงอันนี้คือเสียงพี่เขาพากย์นะคะเป็นเสียงแบบไทยเลยนะ
เสียงดีมาก อืม งั้นมันจะเปลี่ยน
ฉันฉันไม่อยากกลายเป็นผี ฉันยิงแล้วฉันจะยิงของตัวเอง
ยิง ยิงตัวตาย ลูกหมดอ่ะ
เปี้ยงอ๋อโคตรเท่มากจริงๆ
ยิงได้ด้วย
ใช่ไหมนะขอดู
ให้
หนีไปจากเมืองแล้วให้ตายสิโคตรเท่ ขนาดปฏิทินยังเป็นภาษาไทยอ่ะดูดิ
โคตรเท่มากทำได้ไงอ่ะ
มันแย่ลงทุกคืน
ใช่ มันแย่ลงทุกคืนโอ้โหโคตรเท่หยิบไปดู
อีกแค่สามวันจะได้จูบลาเมืองนี้สักที
โอ้
เย
ย็
ด โคตรเท
โคตรเท่
่
อะ
โอ้โห เท่จริง
เท่จังเลยหนูจะร้องไห้แล้ว
<laughs> โคตรเท่มาก
บันทึกของจิวไม่อ่านให้อ่านได้ปะวะมันไม่มีเสียง มีเสียงปะวะ
นั่นสิ
ลองอ่านได้ปะ
ไม่รู้ว่ะเอาเลย
ไม่มีหรอกมันมีแค่อ่านเดียวเรามันเน้นเสียงค่ะวันนี้เพราะว่าอย่างที่ที่บอกเราเคยเล่นเอ่อพากย์ไทยของของอันนี้ไปแล้วเนาะ
เออเออเออ
Resident Evil สามเนาะ
ใช่ครับ อืม
ที่เป็นแบบว่าอ่านข้อความอะไรแบบเนี้ยเอาว่าวันนี้จะพามาฟังเสียงไทยอย่างเดียวเลยเพราะว่าวันนี้ Resident Evil ของเราพูดไทยทั้งเรื่องนะคะ
ใช่ครับผมถ้าไม่บั๊ก
ถ้าไม่บั๊กใช่เพราะว่ามอดเพิ่งออกเมื่อวานเลยนะคะ
นะครับวงเล็บ <laughs> ใช่ครับผม เลือดไม่หยด
สวยจัง
อืม
สวยที่สุดในโลกนี้
อืม
ฮ่ามัมมี่ของหนู
อืมเป็นสิวน่ะ
ไม่ไม่มี
อ๋อไม่มีอ่ะ
ฉันเป็นสิวนั่นนะไม่ไม่ไม่มีภาคนี่กูเอง
<laughs>
มีสิวขึ้นที่แก้มซ้ายนิดหน่อยเองเนี่ยไม่เยอะหรอนะ
ยาแต้มสิวอยู่ไหน นี่
อ่าเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยเอาไม่มี โอเคมีโทรศัพท์
ไม่มี
ใครโทรมาน่ะ
ดังนะคะ ใครโทรมาเนี่ยโอ้โห
ก็ไปรับสิจะได้รู้
โคตรเท่
ฮัลโหลยัง
ยัง
ฮัลโหล
จิลเธอเธอโอเคนะ
แบรดนั่นนายเหรอ
ฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่น
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้
ก็ได้ให้ฉันหยิบปืน
หยิบปืน
หยิบปืนอย่างนั้นเหรอไอ้สาวไม่ต้องหยิบกันแล้วนะปืนปืนนั่นน่ะ
<laughs> นี่ ผีถุงขยะ นี่ไงโดนเตะไปหนึ่งดอก
คุณดูเสียงภาคดิ ยิงหัวแม่งก็ไม่ตาย
ถุงขยะมันหนามาก
โคตรเท่ หนูจะพาพี่รอดวันนี้ค่ะหนูจะไม่พาพี่ตาย
<laughs> ให้ตายเถอะ
ว้าว
นั่นมันตัวบ้าอะไรเนะ
ว่าแล้ นั่นมันตัวบ้าอะไรกันน่ะไม่รู้หนูก็ไม่รู้ครับพี่
ถุงขยะมันหนามากเลยอ่ะ
โอ้ สุดเท่
ทำไมทำไมถึงเข้าห้องนี้พับไม้
เฮ้ยสวย พันแต้มไป
ต้องรีบไปจากที่นี่
รีบจากที่นี่ใช่รีบจากที่นี่เลยเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ว้า ต้องรีบไปจากที่นี่แล้วกูต้องลงข้างล่างแล้วอุ้ยเสียงเหี้ยเลยน่ะ
เรื่องบ้าอะไรเนี่ย
กูแต่แบบโดน
ขึ้นทางนี้เลย ไม่มีทางหรอก
โดนล่าแบบไม่ตั้งตัวอย่างนี้น่ากลัวมากเลยนะในชีวิตจริง
โอ้จริงจริง
อุ้ยเหี้ย ใช่ มันวอลแฮกว่ะแคท
โคตรเท่ wallhack จริงอุ้ยมันปล่อยไส้อั่วพี่จิวหนีไปแล้วไปไส้อั่วข้างล่างมาแล้ว
ระวัง ใส่อั่วข้างหลัง
เอาไส้อั่วของแกออกไปนะนี่นะฟันแม่งเลยไปออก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 วิ่งวิ่งวิ่งพี่สาวพี่สาวจะตาย พี่สาวตกไปแล้วไปแล้วกูวิ่งแล้วครับจังหวะนี้
เทคอิท
ดูจิวอ้าว
อุ้ยโอ้โห
ดู ดูจิววาเลนไทน์ที่นี่มันลอกแปลกๆนะคะ ไปเลยเจ้อย่าได้อยู่นานขอร้องแล้วรีบไปเดี๋ยวนี้แต่ไปก็รีบไปอ้าว
<laughs> อุ้ยเชี่ยวแม่งตามแบบ มัน wallhack จริงๆ
เชี่ย มึงแฮกแล้ว
report
killer hack น้องๆโอ้จบแล้ว
report report โอ้โห
ผมตกไปชั้นสองไม่กอด วิ่งแล้วเจ
หืม
เจต้องวิ่งก็ต้องวิ่งก็ต้องวิ่งเดี๋ยวนี้วิ่งเดี๋ยวนี้
เชี่ย
มา
มันจะเอาปูนชนเรา อือ อ่าปูนแตก ถ้ามึงไม่เข็นปูนมามึงก็เจอกูละ
อ๋อ มึงโง่ไงในมันติด
จริง
สมองมึงวิ่งตามไม่เฉยไม่ต้องเข็นปงเข็นปูนเขาก็มาได้ละ
มึงก้มหลบปูนวิ่งตามก็ทันละ
ให้ตายสิโคตรเท่ เสียงไทยด้วยโคตรเท่มาก
จิว ทางนี้
เอาว่า
แบรด
เสียงโคตรดี
เธอโอเคไหม
นั่นมันตัวอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ยากหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่สตาร์ที่เหลือสองคนในเมืองแค่เธอกับฉัน ฉันไม่อยู่นี่หรอกนะ
เสียงดังเสียงเบาไปบอกนะ
ดูรอบๆสิ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลง
ใช่ครับ
เสียงพี่ดังไปเสียงใครดังไปเบาไปบอกได้เลยนะคะ
ทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
อืม
ฉันก็ไม่รู้ แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้ เหมือนที่อาร์คเล่แต่แย่กว่า
อืม
อ๋อ ที่อาร์คเล่มีอะไรอ่ะ มีไดโนเสาร์นะฉันเคยเล่นอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อันนั้น Ark Survival
ข้างล่างนี่
ไอ้จิววิ่งแล้ว
ตายสิ
เราต้องฝันไปแน่ๆ
ยิวเจ็บหนักมาก
ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้
ฝันไปแน่ๆโคตรเท่
แบรด พวกมันมาแล้ว
แบทมึงไปยืนตรงนั้นทำไมเพื่อน ไม่
ปีน
อ้ายเหี้ยแล้วแบทมึงวิ่งเดี๋ยวนี้ขอร้อง
จำเลย
โอ้
มีพวกมันเต็มไปหมด
มาเป็นตอนรีบไปแล้ว
เออขอกินหน่อย
อันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่มีเสียงภาค
เออ
ว้ายแบทเปิดประตู
เขาพากย์ไทยนะครับเราพากย์นรกนะ นี่ละ
เยอะโคตรเท่
จำ
ประตูหลังไปเร็ว
กูถามนิดนึงนะช็อตเมื่อกี้จำเป็นไหมต้องเอาป้ายโยนใส่
ไปประตูหลัง ใช่โยนใส่ผี โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่
บ้าเอ้ย
หายละ
จิ้มซะเลย
แทงเพื่อน
แบรดฉันต้องแทงนายแล้วนะไม่ใช่
เราจะต้องหนีไปด้วยกัน
ให้
ฉัน
ความ
ตายเถอะจิว
ต้องแทงนาย
มีดแทงหัว
ว่ามันจะจบยังไง
แบรด
ไม่ฉันไม่ยอม
ไม่ยอม
เราจะเป็นทีมใช่ไหม
แน่นอนสิ
งั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่าพลาดเหมือนกับฉัน
เอาว่ะ
โอ้
ไป
ไม่ชอบแบบนี้เลย
โอ้แบด
โอ้แบทพิท
ฉันเสียใจแบรด
โอ
ฉัน้เสียใจนะแบรดโอ้โคตรเท่เลย
โทษที
พี่จิวสุดเท่ที่สุดเลยฮะ
เหมือนเขานอนรอเอาปืนให้เราอะ
เออ โทษทีนะขโมยปืนไอ้เหี้ยมันมาแล้วโอ้แบดกูกลายเป็นโอ้ไม่กูไม่กูไม่เล่นกูไปกูไม่ยิงด้วย
เฮ้ย หนีหนีหนี กูไม่ยิงเปลืองลูก
กูไปแล้วอยู่ไม่ได้ ว้ายบ้าเอ้ย
อืมเกือบ
มุดได้ไหมอะมุดได้ไหมโอเคมุดแมวส้ม
อ่าหมุนได้ครับ
เฮ้ยพี่ชายคนเขาโผล่มาจากรถโรงเรียน
รถเมล์เหลืองจุกได้
ไม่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 ไปรถเมล์เหลืองหนูไม่ไป
คุณ ข้างล่างนั่นน่ะรีบไปที่ดาดฟ้าตึกจอดรถเร็ว
ครับเดี๋ยวไปตรงนี้ครับ
ตึกจอดรถสินะเข้าใจแล้ว
ตึกไหนอ่ะ
จิวเข้าใจไม่เป็นไรค่ะเราโอเค
อ๋อโอเค
คุณคะคุณไม่เป็นไรนะ
ถอยไป
เฮ้ย
อย่าเข้ามาใกล้
มาคนดีอ่ะ
นี่ไม่เอาเนอะมีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรล่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอก
ปีนปีน
ตึกจอดรถอยู่ไม่ไกลฉันพาคุณไปที่
อุ้ย ไปดูลุง
ที่ปลอดภัยที่เดียวคือในนี้
นั่นได้
อุลเกียดคนแบบนี้จริงเลย
นี่คุณคุณชื่ออะไรอ่ะฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้นะ
จริง
ฉันชื่อดาริโอ รอสโซ โอ้ฉันรู้นะเธออยากจะแย่งที่หลบภัยของฉันละสิ
โอ้โหเลอะเทอะลุง
ไปหาเองไหมนางหนู
หนู
นางหนูเหรอ ได้
คุณช่วยใจเย็นก่อนได้ไหมฉันเป็นตำรวจฉันช่วยคุณได้นะ
เออ
ฮ่าฮ่าอ๋องั้นเหรอพวกเธอทำงานได้ดีมากเลยเนี่ยอยากช่วยงั้นเหรอรีบออกไปจับพวกตัวประหลาดใส่กุญแจมือซะเซ่
โคตรเท่
ภาคภาคดีจัดอะ
นี่คุณ นี่คือทางรอดสุดท้ายของคุณแล้วนะจากนี้จะไม่มีใครมาอีกแล้ว
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
เอออยู่นั่นแหละควาย
เออแล้ว
ฉันยอมอดตายในนี้ยังดีกว่าโดนฝูงปีศาจพวกนั้นรุมกินจนตาย
เรื่องของมึง
เออ แล้วแต่มึงไอ้สัตว์
เลิกยุ่งกับฉันสักที
<laughs>
กูไม่ยุ่งก็ได้เปรตกูไปละ หยิบกระสุน
แล้วแต่มึง
กระสุนปืนพก ของเขิงกูไม่เก็บกูจะฟัง ว้ายหมาเหี้ย
วางหมากัด
สุนัข โอ้ไม่นะ สุนัขน่ะ สุกสุนัข
เฮ้ยทำไมเขาไม่พากย์เสียงซอมบี้เป็นเสียงไทยอ่ะ
ภาคเสียงอะไร ซอมบี้
ทำไมไม่เอาซอมบี้เสียงไทยอ่ะ
โอ้ ซอมบี้เป็นภาคฝรั่งโอ้ตายจบแล้ว
โอ้เสียงฝรั่งเลยอ่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่มึงรู้ได้ไงอ่ะ
รู้สึกได้อ่ะ สำเนียงเลยแห่
อีเวน
เขาต้องเก็บรายละเอียดนะซอมบี้ต้องเสียงไทยด้วย
ทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะเปียงแล้วหนึ่งทีเขาเรียกว่ายิงแบบให้กระเด็นยิงขู่
อ่า ป่ะขึ้นลิฟต์ ไอหมอนี่กำลังจะลุก้
ไปแล วกูโดนแง้มขาแน่นอนจิ ว่านี่อ้า
แหมมีอีกตัว
อ้า ไป
อี
บ้าจริงเลยนะทำอย่างนี้ได้ยังไงกันอะยังไม่มีไม่มีกูพากเอง
ชั้นชั้นอะไรวะ
ให้ตายสิ
ชั้นสอง
โคตรเท่ จิวโคตรเท่ที่สุดในโลก
ชั้นอา ชั้น อา คือ roof ใช่ป่ะหลังคา
<laughs> ฉันอาคือ rooftop ใช่ใช่
rooftop อ๋อนึกว่าเกียร์ถอ้ย
มาแล ว
โอ้
ข้างล่างนี่
ไปเร็วจิว
ขึ้นมาเร็ว
ได้ไปเดี๋ยวนี้ค่ะไปแล้วครับจังหวะนี้ครับผม
รอด้วยค่ะ รอด้วยค่ะ
รอกูด้วยอย่าเพิ่งไปก่อนกู
อ่าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโอ้กระแทก
โอ้ยกระเด็น
เข้าหลังดอทเต็ม
เต็มเต็มดอส
ๆอ๋อ
ดอสชนดอส
โอ้ เย็ดพ่อมึงลงมานี่จากดอทเดี๋ยวนี้ลงมา
มาอีกแล้ว มึงลงมานี่ มึงลงมาเลย
มึงลงมาเลยเดี๋ยวมึงเจอกูบอกเนเมซิส กู spacebar ย้ำๆ
spacebar เพื่อบิดกุญแจ
space อีกที
space อีกครั้ง
ติดสักทีสิบ้าเอ้ย
โอ้ยพาโคตรดี
space อีก
กู space รัวๆจังหวะนี้
ถึงตาฉันบ้างละไอ้เวร
บ้างอะไรกูอีกเว้นไปแล้วจังหวะนี้
เออ
เย้
อืม
อ้าอ้า
โหมึงโดน เหยียบค้างไว้ เออเอาดิ อือหล่นลงไปอือหือ
นี่ถ้ามึงไม่เป็นนางเอกมึงตายไปแล้วนะจิว
จริงจริง
กูบอกมึงตามจริงเลย
ไม่ใช่พระเอกนางเอกตายไปแล้วนะครับช็อตนี้
มึงแตกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนเมซิสกับพระเอกเหมือนกันครับไม่ตาย
โอ้ยเฮ้ย การไม่ตายไม่เท่ากับพระเอกเสมอไป
<laughs> แต่มันลุกชิวกับเราเยอะเลยนะ
อืมมันดูแบบ ดูแบบไม่สะเทือนอะ
มันดูชิวอ่ะ
มึงพามันลงตึกแล้วมันดูไม่สะเทือนมึงไม่รู้สึกอะไรเหรอเนี่ยจิว
เสียใจอยู่
เจนเค ไฟท่วมใจไม่เคยได้มอดดับโคตรเท่มาก
เอาว่า ถุงขยะฉีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้หน้านอน
ไอ้หน้าน้อยโคตรเท่
ไอ้หน้าหนอน
ตูมเขาให้ จับได้ไอ้เหี้ยเราไส้อั่วจับได้
มึงว่าใครอุ้ย
มึงบ้า
เย
เอ่อเข้ากลางตัว
อ่า
grenade launcher ไปดิ
ไอ้หน้าหนอนโดยหน้ารอยิงว่ะ
ไอ้อะอะไรนะคาร์ลอสอะ
ใจเย็นไว้ผมมาช่วยแล้ว
อ๋อ
นายเป็นใคร
โอ้โห
คาร์ลอส
มาทำอะไร
ผมชื่อคาร์ลอส ผมมาช่วยคุณ
ผมชื่อคาร์ลอสอ๋อเท่จริง
มาเถอะ รีบพาคุณไปที่ปลอดภัย
ผมมาช่วยคุณอ๋อหล่อเท่ชิบหายเลยอะ
เก็บอาการนิดหนึ่งครับเก็บอาการนิดหนึ่ง นะครับ นัก นักแสดงต้องเก็บทรงหน่อยนะฮะ
ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้ว
หวังว่างั้น
พวกเราช่วยกันพาผู้รอดชีวิตมาที่นี่
ที่นี่มันที่ไหนล่ะ
ขอเท ที่ที่ไหนคะ
คนของผมช่วยกันเปลี่ยนรถไฟใต้ดินเป็นที่หลบภัย
อ๋อ
มันปลอดภัย
มันปลอดภัยขอเท
ฉันไม่เป็นไร
ไม่ต้องมาจับกู
ไม่ต้องมาแตะ
พื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้ว
อย่ามาแตะ
เอาเราไปกัน
<laughs> มันไม่เกี่ยวกับพื้นที่ส่วนตัวแต่ไม่ต้องแตะต้องตัวฉัน
ไม่เอานะ ไอ้บ้าที่ไหนมันปิด
เออ
เออ
ประตูนี่ได้เนี่ย
นั่นดิ
มาแตะอัง
โทษทีนะเราคงต้องอ้อมไป
ค่ะได้สิคะอ๋อเหรอ
นี่นายรู้เกี่ยวกับไอ้ตัวบ้านั่นไหม
ไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้
คุณกล้ามใหญ่ดีนะคะ
มันมีเป้าหมายและมันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะทำสำเร็จคุณชอบมันเหรอ
โอ้ยเสียงเท่
คุณชอบมันเหรอ
อะ
ยกให้นายแล้วกัน
ยกให้หน่อยแล้วกัน
ถามกูตีนะคุณชอบมันเหรอ
คุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้ว
ยอดฝีมืออย่างนั้นเหรอ
ผมคือหน่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบาดของอัมเบร่าเรียกสั้นๆ ยู บี ซี เอส
ไอสัตว์
นี่เอาจริงดิแม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยพวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่อง
มันล้อสุด
โว้ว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 
ทั้งหมด
คุณพูดอะไรอ่ะ
เอาวะ
คุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัย
ก็มึงเป็นอัมเบร่าถูกปะล่ะเขาก็ต้องด่ามึงอยู่
จะมาด้วยกันไหม
อืม
แล้วอ่ะ
จริง
มึงเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนั่นแหละ
มาเถอะ มันอยู่ทางนี้
อัมเบร่าคือองค์กรที่ทำให้ อ่า เชื้อโรคซอมบี้ระบาดที่เมืองแรคคูนซิตี้นะครับ
ใช่ สำหรับใครที่ไม่เคยดู
เผื่อใครที่ไม่เคยดู
ใช่
แล้วส่งหน่วยอัมเบร่ามา
เออ U ยู
คุ้มกันประชาชน
บี ซีเอส เนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งของอัมเบร่านะคะที่เขาบอกเป็นหน่วยแบบป้องกันอะไรอะไรความ
เฮ้ยหัวหน้า
ดูแลความปลอดภัยเอ้ย
อืม
สาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้
เอาว่ะลุงบิล บิลโอเวอร์เบก
เออ บิล โห ยังยัง
โอ้ย
คาร์ลอส
<laughs>
นายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอ
โอ้ยเสียงนี้ เสียงนี้ที่คุ้นเคย
โคตรดี
เธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูน ชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์
อย่ามาเรียกอะไรสักอย่าง
ฉันชื่อจิว
กูชื่อจิวนะจ๊ะ
ยินดีที่ได้พบคุณนะจิล
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ เอาไม่ใช่
ผมคือหัวหน้าหน่วยยูบี
และฉันชื่อนุ่นมากโบค่ะ
ซีเอส มิคาเอล หน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือพลเรือน
ฉันชื่อเจนมากับนุ่นก็กับโบนะคะ
โอ้ แล้ว ทางคุณเป็นยังไงบ้าง
แขนโดนอะไรมา
เมืองนี้ถูกตัดทางปล่อยวัดแล้ว
เหมือนโดนขูดด้วยตัวอะไรสักอย่างมา
เป็นเขตกักกัน ชาวเมืองหลายแสน
อืม
แมว
คนพากันล้มตาย
แมวข่วน โอ้โหเหี้ยแมว
หรือจะเรียก
คาร์ลอสหล่อ
เล่นขนาดนี้
ให้ถูกก็คือพวกเขาตายไม่สนิท
มากสามสิบเปอร์เซ็นต์จริงโคตรเท่
จริง
ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้ว แค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้ว
งั้นคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะ
อ่
จิวพูดไทยชัด
นี่ก็
า
มากเลยนะคะพี่ว่า
จริงแต่
แดกดันแดกดัน
พวกเราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้ว ถ้าทำให้รถไฟใช้การได้ เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้
ใช้การได้
คือเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่คุ้นเคยของใครที่ดูอนิเมะดูการ์ตูนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แต่เราอยากให้ช่วย คนของผมน่ะทำคน
จริง
เดี๋ยวตอนจบพี่จะอะไรชื่อคนพากย์มาบอกว่าใครพากย์เป็นใครบ้างนะคะ
เดียวไม่ไหว
ครับผม อันนี้เราอัดคลิปด้วยใช่ปะลง YouTube ได้ปะ
อ่านอ่านอ่าน
ก็ได้
โอ้แจ๋วเลยอ่ะ
ฉันเอาด้วย
เอาด้วยเอาสิ
แต่ฉันทำเพื่อพวกเขา
เอาวะ
ไม่ใช่พวกคุณ
โอ้เฮ้
ไม่ใช่พวกมึง
เยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกัน
ขอบคุณนะจิล
ฉันเจนค่ะ
เอาละคุณยอดตำรวจ
มากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
เอานี่ไปจะได้ใช้ติดต่อกันได้
เจนเดี๋ยว
ว่าแต่รุ่นกับโบอยู่ไหนล่ะ
ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไร
ฉันเอาอ่ะฉันรู้วิทยุเอาไว้ทำอะไร
เอาละก่อนอื่นเลย
ไม่ต้องมาสั่งกูไปละ
เราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อมขึ้นไปชั้นบน
คุยอะไรกันอะฟังก่อนสิ
คุณจะเจอของที่จำเป็นต้องใช้
โอเค
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วไปเดี๋ยวนี้เพิ่งเข้าใจเมื่อกี้แหละอ้าวไอสัตว์ออกประตูไม่ได้
เอาวะ